สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้า ของวันที่14นะครับ ต่อไป14 พฤษภาคม 2568 นะ หุ้นดาวโจนส์เช้าก็คือเลขจากต่างประเทศนะครับ เป็นนี้ให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ เสาร์อาทิตย์หยุดนะครับ ด้วย ไปชมกันเลย ดูไปก่อนนะครับ จบเลยครับตอนนี้ มองเห็นอยู่นะ หุ้นนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ ครับตามนี้เลยครับ ไปเอาลงครับ ครับโอเคนะครับขอบพระคุณมากๆครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ